You have been defeated. An ally has been defeated.
หาหนึ่ง
ถอยดิวะไปสู้อะไรกับเขาในป้อมวะ
ฝากดูแลป้อมด้วย
ไม่ว้ากลับอ่ะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
จะตีป้อมจ้า
โจมตี
เราไม่ตีบ้านเหรอ
โจมตี
Your team has destroyed a tower.
ดาว
An ally has been
ไอ้จ๋า จ๋าเก่งนะ
บ้านของเรากำลังถูก
defeated. An
โอ้ ยจ๋า
โจมตี
enemy has been defeated. Ultimate. You have defeated an enemy.
Assist in thine execution!
An enemy has been defeated.
ฮะ
Witness this!
ไม่ทำอะไรอยู่วะ
Assist in thine execution!
เมดเดินเล่นจ้า
Witness this!
เฮ้ยเคลียร์คลิปนี้
ผมลืมเล่นนี่ไงนะ
เขาแกบอกแกเดินเล่น
Thine execution! Witness this!
มีในใจไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยฉัน
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว กำลังไป
รู้มันจะตาติไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันตีบ้านแตกเลยนะ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
อะไรเนี่ย
ขอกลับไปรีเลือดก่อน แต่ฉันก็ช่างนะ ไม่ตายหรอก
มันโดดหนีวะเฮ้ยจะโดดใส่ก็
Everyone shall assist in thine execution! Witness this!
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตกมาเปิด
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเพื่อนโดนสวบอือ
Onslaught. An ally has been defeated.
ไอ้ขาวดิ
Your tower has been destroyed.
จ๋าหนีอีกแล้ว ไหว
There is no greater art
อาคอสอะเสียดายเลือดเหลือหน่อย
than the creation of Everyone shall assist in thine execution!
เดียว
Everyone shall assist in thine execution!
You have defeated an enemy. Your tower has been destroyed.
Witness this! Everyone shall assist in thine execution!
มันโดดไม่ ได้เหมือนทาร่าเหรอ เซ็งเลย
Witness this!
Ultimate.
เอานะเอานะ
ดาร์กไหวปะวะ
ไม่ไหว
Everyone shall assist in thine execution!
ขอเถอะไปเคลียร์เลยไปเคลียร์คลิปจ๋าเคลียร์คลิปคลิปบนเห็นไหมคลิปบนเข้าอ่ะไปเคลียร์คลิปเลย
เคลียร์ creep เลน Dark ที
หน้าที่แกเคลียร์คลิป
Witness this!
Everyone shall assist in thine execution!
แพ้ดีแพ้ป้อมดี
มันจะมาเอาดาร์กว่ะ
แพ้ไม่แพ้ป้อมเลย
Try fleeing me!
ใครมีสตันบ้างอะ
โดนแล้วนะ
There is no greater art
เอาเอา เดี๋ยว โดดไม่ถึงโดดไม่ถึง
than the creation of
พอพอพอถอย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 
เคลียร์เลนก่อน
Assist in thine execution! Thou art wanted!
ตามยำอยู่แล้ว
เดี๋ยวเสื้อก่อน
Shut down. An enemy has been defeated.
ปี้
An ally has been defeated.
ถอย
Enemy double kill.
ไปสองตัวเอง
แล้ว
บ้านเลยนะ
พุ่งไปพุ่งไว้
ฉันจะไปเลนมังกร
มีงานล่างล่าง
Vida Link Kosunyan Kos.
แล้วจะทำไงเรา มันยังเหลือครบ
Defeated. Everyone shall assist in thine execution!
ลองลอง มา
Dismiss! Witness this!
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An enemy has been defeated.
Assist in thine execution!
You have defeated an enemy.
ป้องกัน
Everyone shall assist in thine execution!
Ultimate.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Witness this!
An enemy has been defeated.
โอ้ยมันแสนสี่กับทีบไม่ได้นี่หว่า
ป้อมในของเราถูกโจมตี
There is no greater art than the creation of
เอามังกรอยู่
ไม่ครบนะ
ช่วยพี่แพรอย่าเพิ่งโดด
An enemy has been defeated.
ช่วยดู
Onslaught. Double kill.
เล่นที่เสียเอ็กโลครับ
ว้าย
Triple kill.
เรื่องคิวอ่ะ
เคลียร์ creep เลนมังกรที
ก็เนี่ยก็ฆ่า อืมนู่นเด็ดเด็ดนู่นว่ะ
เอ้าช่วยกันตีป้อมอุตส่าห์ยืนให้
Your team has destroyed a tower.
Witness this! Everyone shall assist
เฮ้ยเลนบนเลนบน
creep เลน Dark ที
โอ้ย ลางไป
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ดูดิ โอ้ยโซ่ไหวปะวะ
Been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม่ใช่ว่า
กำลังไป ถอย เคลียร์เลนก่อน
แยกกันไปเลยหนูจะไปล่างแกไปบนเลย
งั้นฉันอยู่กับ carry ใช่ไหมฉันต้องปกป้อง carry ฉันก่อน
เอ้ยกูว่าเสียดาวพวกแพลตินัมอีกแล้ว
รอแครี่เกิด
เขาเกิดมีใครเกิดเฮ้ยแครี่เราก็เกิด
ต้องหาสิ
เล่นเล่นดีอยู่ เล่นดีแต่บ้านหลอยมันจะไม่ไหว
ก็เลนล่างอยู่ คีบเลนล่างคีบเลนล่างอย่าพึ่ง
โดดไม่ได้ไง
Nice assist. ถอย
An enemy has been defeated.
ถอย
ได้ชุดเดียวอ่ะ
Welvan Goriamba!
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
Desist! Everyone shall assist in thine execution!
Ultimate.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Everyone shall assist in thine
กำลัง ไปจ้า
ไอ้เหี้ยหนี
execution!
ระวัง Dark Slayer ให้ที
หนี
กำลังไปจ้า
เขาอยู่ข้างหลังเหรอ เนี่ยเราได้ปะ
โอนให้ เธอได้ไหมคนเดียวทำได้ไหม
Shall assist in thine execution! Shall assist in thine execution!
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตีเลยเดี๋ยวเรากันให้
Shall assist in thine execution!
Has been defeated.
Light wants it.
เดี๋ยวคิวก่อนคิวก่อน
ไปล่าง เฮียโดนใส่กู
เอ้ยแม่งจะบ้านเลย
เย็น
ตายไปซะ
You have defeated an enemy.
โหใส่เฮียนี่แม่งเลยเดี๋ยวนะนะคออยู่ข้างหลังคอ ก่อน
Thou art wanted!
Onslaught.
ช่วยแล้ว
Everyone shall assist in thine execution!
Shut down.
Everything
ยังเอาไอ้
is blessed by the light.
Bloodbath.
ถอยถอยถอยจ๋าถอยถอยไอ้จ๋าถอย
Bloodbath. Your team has destroyed a tower.
There is no greater
ป้าป้าป้าไปจบ
than the creation. เป็นไปตามที่ฉันคาดการไว้ One shall assist in thine execution!
You have defeated an enemy. Dominating.
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวแทนให้
เมื่อไหร่มึงจะเข้าบ้านเราไอ้มันม่วงไอ้ฮา
เอาเลยตีเลยแทนให้อยู่
Your
สวย
เกมมันจะเปลี่ยนอย่างเอา
ผมจะฆ่าไอ้เหี้ยแต่ว่าไม่มีช็อตอันมัน
เอ็ม วี พี มันก็ต้อง
ไม่เป็นไร
ต้อง
เอนโซ